ใส่ให้ลงดิใส่ให้ลงไม่ต้องร้องลูก เก่งจังเลย เก่งมากตบมือด้วยตบมือด้วย เก่งมาก เก่งจังเลย โอ้ยเก่งจังเลยลูกตบมือด้วยเร็วไหนยัดลงไปจิ อุ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลยสีอื่นบ้างจีไหนลองสีอื่นบ้างจี อ่ะหมุนดีๆลูกไหนใส่ลงไปยังไงไม่เอาแล้วเหรอ ไหนใส่ยังไง โอ้ยเก่งจังเลยลูก เก่งมากเลยครับโอ้โห ตบมือได้เก่งจังเลย เอาสีอื่นบ้างดิ อ่ะ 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 อ่ะอ่ะ เออเก่งจังเลย เออเก่งมาก